ถ้าคุณมีเวลาแค่ ห้า วินาทีจะตัดสินใจยังไงให้ถูกต้อง ไม่ใช่แค่โชคช่วยนะ แต่มีเทคนิค วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำภายใน ห้า วินาทีได้จริงๆนะ เทคนิคนี้เรียกว่า Rule of Three หรือกฎสามข้อ คือให้คุณจำกัดตัวเลือกไม่เกิน สาม ทางเลือก เพื่อไม่ให้สมองล้าและสับสน เช่นเวลาเลือกลงทุน หรือจะตอบคำถามสำคัญในการประชุม ถ้าคุณตั้งใจเลือกแค่ สาม ตัวเลือกที่เป็นไปได้ที่สุดจะช่วยให้คิดไวขึ้นและไม่ลังเล ที่สำคัญคือให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองอย่ากังวลกับผลลัพธ์มากเกินไป เพราะบางทีความเร็วในการตัดสินใจก็ทำให้คุณได้เปรียบสุดๆเลย สรุปคือจำกัดตัวเลือกไม่เกิน สาม เชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้สมองไวขึ้น จริงๆนะ เพราะว่าเราฝึกตัดสินใจจนตอนนี้เราตัดสินใจแบบ
ทำยังไงบ้าง
อันที่เราอยากได้จริงๆ แล้วก็ไวขึ้นด้วยอะ ลองใช้เทคนิคนี้ในชีวิตประจำวันแล้วกลับมาบอกเราด้วยนะว่าผลเป็นยังไง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ